เอาเรามาดูดวงของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ พยากรณ์ด้วยไพ่เลขพยากรณ์นี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ด แบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคืองานหรือธุรกิจ ส่วนที่สองความรักความสัมพันธ์คนที่ใกล้ชิด อันที่สามจะเป็นเรื่องการเงินหรือโชคถ้ามี เอาละเรามาดูนะครับ ขอให้บารมีของ เทพยดาที่เกี่ยวข้องในเรื่องของคนที่ดูแลดวงคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเชื่อมโยงกับไพ่เลขพยากรณ์นี้เอาละเรื่องงานหรือธุรกิจของคนเกิดวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรฟึบ ฟึบ อ่าในนี้ไม่รู้มีใครวันพฤหัสหรือยังนะครับ ก็ต้องบอกว่าการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์จังหวะดีมาก เพราะว่ามันมีเลขเงินก้อนใหญ่เลขที่มันเป็นพลังของเงินสดนะครับ ตัวแปดแปดเนี่ยคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับ สองสองก็แทนเงินที่เข้ามาไม่ขาด สามหกก็เป็นมงคลคนสนับสนุน ฉะนั้นจังหวะที่โกยเงินในช่วงเดือนเดือนกุมภา นะครับของคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยมาแล้วถ้าเป็นเดือนนี้ ทีนี้ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือโกยเงินเนาะแต่ถ้าเป็นคนทำงานไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ก็เป็นช่วงงานมันบาน งานมันเยอะนะครับแต่เป็นเยอะแบบมีความสุข เยอะแบบที่เราจะก้าวหน้ายอดดีเดือนกุมภาอันนี้โชคดีมากในเรื่องของอ่าโอกาสงานธุรกิจนะครับส่วนที่สองความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงหนอ สัมพันธ์คนใกล้ชิดที่ทำงานหรือที่บ้านก็ได้นะครับพองานมันยุ่งเนาะความสัมพันธ์ส่วนตัวนี่แย่เลยเพราะเลขไม่เข้าใจกันทะเลาะกันห่างเหินเนี่ยแล้วก็ชวนแบบพูดอะไรไม่เข้าหูเลยมันมาปรากฏนะครับพูดไม่เข้าหูเนี่ยคือหนึ่ง สองนะครับส่วนหก เจ็ด สอง ห้าเนี่ยมันคือความไม่เข้ากันก็น่าจะเป็นเพราะเรายุ่งเนาะดวงเราดีเรื่องของงานธุรกิจพอเรื่องส่วนตัวไม่มีเวลาคุยกันไม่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 เขาเรียกว่าไม่ไม่หวานเลยนะครับอ่ะส่วนสุดท้ายอยากรู้แน่เลยนะครับเรื่องของการเงิน หรือโชคถ้าปรากฏ ไพ่พยากรณ์ไพ่เลขพยากรณ์นี้จะบอกอะไรว่าการเงินจะเป็นยังไงนะครับของคนเกิดวันพฤหัสเดือนกุมภาพันธ์ การเงินถือว่าราบรื่นนะครับ มีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอแล้วก็มีรายได้ฟลุกๆแล้วก็ตัวเลขหกเก้าเนี่ยแทนฟลุกๆก็ได้แล้วก็แทนความรู้สึกที่รู้สึกอยากกินอยากใช้อยากซื้อ ถือว่าด้านการเงินเงินดีแล้วก็มีความสุขในการใช้จ่ายไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับเอาละโดยรวมจะแบ่งเป็นนี้นะครับงานหรือธุรกิจเนี่ยโอกาสใหญ่เงินเยอะเข้ามาแล้วถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์คนใกล้ชิดก็ดูแล้วงองแงงชวนทะเลาะอาจจะเพราะเรายุ่งเรื่องอื่นถ้าการเงินถือว่าการเงินดีการเงินมีมาตลอดแล้วก็ให้เราได้ใช้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ความสุขถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองขอให้คนวันพฤหัสเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดมีความสุขครับ